สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ค่ะ
YLG Bullion and Futures ค่ะ
ค่ะคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณฐิภาคะเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งสินค้าโภคภัณฑ์ที่ตอบรับกับประเด็นของมาตรการ คิว อี ที่เฟดได้มีความชัดเจนมากขึ้นมุมมองการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนับต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถึงแม้ว่าทางเฟดเองอะนะคะ ยังจะยังจะใช้ตัวนโยบายตัวเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ตัวในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเองก็ยังอยู่เท่าเดิม แต่ว่าตัวราคาทองคำเองนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะคลายความกังวลเรื่องนี้ไปได้ แต่โดยรวมก็ยังมีในลักษณะของการปรับตัวย่อลงนะคะ ก็คือยังเป็นทิศทางของไซด์เวย์ดาวอยู่ โดยที่วันนี้เองนะคะ ก็ได้ลงมาทดสอบบริเวณประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญได้นะคะ ก็คือว่าเรายังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวัง เพราะว่าจุดต่อไปที่เป็นแนวรับสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่แนว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ซึ่งเป็นโลเดิมที่เคยทำไว้นะคะ ในช่วงประมาณสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งถ้ามีการขึ้นไปลงไปทดสอบที่แนวบริเวณนั้นนะคะ ภายในในช่วงประมาณสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ย โอกาสที่จะลงต่อไปถึงแนวที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มีค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ แต่ถ้ามีการย่อตัวลงมาแล้ว ลงมาที่บริเวณไม่ไม่หลุดแนว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เนี่ยค่ะ โอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบด้านบนที่แนวก็คือจะเป็นตามแนวต้านนะคะ ก็คือที่แนว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ที่แนว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ
ค่ะ แต่เมื่อวานนี้ถ้าเราดูจากราคาทองคำย้อนหลังไปนะคะ ตั้งแต่ตีหนึ่งเลยสัญญาณนั้นออกมาเป็นเชิงลบราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้อยแถลงเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ตลาดคาดการณ์ไว้แล้ว แต่ทำไมราคาทองคำถึงยังไหลลงมาอยู่ดีคะ
ค่ะ แรงซื้อตอนนี้มีไม่มากเลยนะคะ ในตัวตลาดทองคำ เพราะว่าหลังจากที่ถ้อยแถลงออกมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าทำให้ตัวราคาทองเนี่ยร่วงลงมาถึงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ก็คือก็เริ่มเป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในตลาดทองคำตอนนี้เองเนี่ยแรงซื้อก็ยังไม่ค่อยมากนัก แล้วก็อย่างตัวกองทุนเอง เอส พี ดี อาร์ ถึงแม้ว่าในบางครั้งจะมีการซื้อสวนขึ้นมาบ้าง แต่อย่างเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการขายออกมานะคะ ยอดขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองตันได้ ก็คือจะเห็นได้จาก คือช่วงนี้เนี่ยค่ะ พอเวลาที่ราคาทองคำมีการดีดขึ้นไปนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ขึ้นไปได้แค่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเท่านั้น แรงเทขายก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง คือโดยรวมตอนนี้เนี่ยคือมองว่าถึงแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นไป ก็แรงขายก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ในลักษณะของการที่จะเข้ามาลงทุนทองคำต่อในช่วงจากนี้นะคะ เราแนะนำว่าถ้าแนวแรกเนี่ยที่เราอยากให้ดูคือแนวที่ หนึ่งพันสามร้ ร้อยยี่สิบ นะคะ ว่าที่ที่จุดนั้นสามารถรับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่เนี่ยอาจจะทยอยซื้อบางส่วน เพราะว่าลักษณะของตัวทองคำเองก็ยังจะปีอยู่ในที่เราเรียกกันว่า range trade นะคะ ก็คือลงไปที่แนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โอกาสในการดีดตัว หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ยังมี แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แนวต่อไปเนี่ยคือเรามองว่าถ้าต่ำ หนึ่งพันสามร้อย ยังไงก็น่าน่าซื้อเพื่อเพื่อเป็นการเก็งกำไรนะคะ เพราะว่าถ้าหลุดต่ำ หนึ่งพันสามร้อย ลงไปเนี่ยทุกครั้งที่มี correction แรงๆ ก็จะได้เห็นการดีดตัว ซึ่งการดีดตัวที่แนวใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะมีแรงขายค่ะ
แต่จะเป็นกลยุทธ์ในลักษณะการย่อตัวลงมาแล้วเปิด long position ใช่ไหมคะ ไม่ใช่การ short นะคะ
การ short ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะคะ แต่ว่าอย่างตอนนี้เองนะคุณโสภาตัว short ของราคาทองคำในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กว่าๆเนี่ย โอกาสที่อย่างแนว test นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นดูตามแนวรับที่เป็นรับระยะสั้นมากเนี่ย รับแรกจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ การย่อลงมาในกรอบช่วงนี้จะถือว่าค่อนข้างแคบนะคะ อยู่แค่ประมาณสักสักสิบเหรียญได้ ซึ่งจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ที่ลงทุนสั้นมากๆ คือเป็น day trade แบบนั้นไปนะ เพราะว่าตอนนี้เองอีกตัวหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยคือในเรื่องของค่าเงินบาท เพราะวันนี้เองเงินบาทเนี่ยก็ขึ้นมาแตะที่บริเวณ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ ถือว่าเป็นการดีดตัววันละประมาณ ยี่สิบ สตางค์ สามสิบ สตางค์ นี่ก็คือเห็นได้ค่อนข้างค่อนข้างแทบจะทุกวันเลยนะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือ short short ได้แต่ว่าอย่าหวังกำไรมาก สิบ เหรียญก็น่าจะปิด position ออกไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกจากประเด็นเฟดที่ชัดเจนแล้วยังมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามอีกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างตามข่าวในสัปดาห์นี้นะคะ ที่ยังต้องตามต่อนะคะ ก็คือว่าวันนี้เองก็จะมีการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ก็คือช่วงประมาณทุ่มครึ่ง ซึ่งเราคาดว่านะคะ ก็คือตัวเลขเนี่ยน่าจะดีขึ้น เอ่อ โทษทีค่ะ คือน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ แปดพัน ราย ดังนั้นเองก็จะเป็นผลนะคะ ที่ที่น่าจะช่วยให้ราคาทองคำเองสามารถขยับตัวขึ้นได้บ้างนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งผู้ขอรับสวัสดิการเพิ่มขึ้นนั่นก็เป็นสัญญาณที่ที่ไม่ค่อยดีกับกับเศรษฐกิจของทางสหรัฐ แต่ก็ยังต้องติดตามค่ะ ช่วงประมาณทุ่มครึ่งวันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของ
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ เองล่ะคะ
ค่ะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ เองนะคะ ก็คือว่ายังถือว่าตอนนี้เองก็ถ้าเป็นตัวเซ็ตตัวใหญ่เองก็หลุดที่แนว หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังถือว่ายังกดดันตัวตัว เซ็ต ห้าสิบ เองด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าโอกาสที่จะลงไปทดสอบด้านล่างยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างตอนนี้เองเนี่ยถ้าที่ตลาดใหญ่ก็คือว่าแนวรับต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่แนว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งเนี่ยก็คือที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเรามองว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ เองก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเปิด short position ตามได้เลยไหมคะตอนนี้
สำหรับตอนนี้ก็คือว่าเราเราก็แนะนำนะคะ ว่าสามารถเปิด short position สำหรับการเก็งกำไรสั้นๆได้ เพราะว่าตอนนี้แนวรับต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณบริเวณ เก้าร้อย นะคะ แล้วถ้าหลุด เก้าร้อย ลงไปก็จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ และ แปดร้อยแปดสิบ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมในส่วนของการลงทุนในทองคำนะคะ วันนี้ติดตามด้วยว่าแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นั้นจะทำงานได้อย่างแข็งขันหรือเปล่านะคะ ถ้าทำงานได้อย่างแข็งขันโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านระยะสั้นๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบ มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าถามว่า downside มีไหม มีด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลงมา ย่อตัวลงมาก็อยู่แถวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด ถามว่าจะ short position ได้ไหมในช่วงนี้คุณฐิภาบอกว่าก็ได้เหมือนกันแต่ว่าสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้เยอะๆและ
ค่ะ
gap สำหรับการ short นั้นถ้าสิบเหรียญ
ก็มีไม่มาก
ก็น่าจะรีบปิด position ก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าค่าเงินบาทตอนนี้อ่อนค่า
อ่อนค่า
แล้วก็ไปแตะ สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนกรอบของ เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ คุณฐิภาให้ไว้ก็แนวรับอยู่ที่ เก้าร้อย และ เก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อย เอ่อ เก้าร้อย แล้วค่ะ แล้วก็ลงมา แปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยแปดสิบ ค่ะ นี่เป็นภาพรวมในส่วนของทองคำมาดูที่หุ้นดีกว่า
ตลาดหุ้น วันนี้นี่ถ้าเราเปิดดู